ครับท่านสมาชิกญาติพี่น้อง <coughs> นี่ครับธรรมชาติแท้จริง ห่าน เลี้ยงห่านไปคู่อ้าวไอ้ตัวนี้ผู้ <laughs> ไอ้ตัวพ่อ มีลูกมาสี่ตัวหรือ อีกห้าตัวยังไม่ออก ไม่รู้มัน จะอะไร <coughs> เป็นไข่ข้าวหรือเปล่า ออกมาสี่ตัวแล้วครับเนี่ย เป็นไงครับ นี่คือธรรมชาติแท้จริง สวรรค์บ้านนา อาหารตาที่ แสนจะมีความสุขเป็นไงครับ ลูกห่านผม <laughs> ชาววิทยาจะเอาไปเลี้ยงไหมเนี่ย ผมตั้งใจ ไอ้ห่านสองตัวพ่อตัว <coughs> พ่อแม่เนี่ย ผมจะเลี้ยงมันจนตายไม่ขายมันหรอก ผมไม่อยากให้ใครเอาไปฆ่ามัน เอามันไปฆ่า ไอ้ลูกนี่ก็เลี้ยงไปดูเป็นอาหารตา นี่ก็ดำมันใหญ่โอ้ยหนูผี <laughs> อ้าวลูกหลานดูด้วยชาวบางบานอยุธยา ลูกหลานยายพิมพ์ ย่าพิมพ์ก็ตามแต่ ดูแล้วกัน นี่ครับ <coughs> ไอ้ตัวพ่อกำลังเลี้ยงลูกมัน ส่วนตัวแม่กำลังฟักไข่ยังอีกห้าฟองยังไม่ออก แล้วมีไก่สี่ตัว คุยเขี่ยตรงนู้นสนุกดี มันอยู่กับธรรมชาติอ่ะ เวลาเราเครียดอะไรก็ตาม หันมาดูห่านเนี่ย มันก็เพลินดีมั้ยล่ะ <laughs> เอาเถอะอ้าวมาดูอีกมุมหนึ่ง ไอ้โต้งหนึ่งตัว ตัวเมียสามสงสัยตัวเมีย <coughs> หายไปไข่สักตัวแล้วมั้ง เนี่ยไงธรรมชาติมันก็จะมันตีปีก เล่นฝุ่นเล่นทรายอะไรก็มันน่ะนะ เนี่ยนะ ธรรมชาติจริงๆ <laughs> เห็นไหมครับ นึกถึงตอนที่ลุงเปี๊ยกเป็นเด็กๆ ก็มีไก่ตีฝุ่นอย่างเงี้ยมันน่ะตีฝุ่นใช่ไหม ไอ้ถุนบ้านเงี้ย นึกถึงบรรยากาศเก่าๆ เลยต้องเอามา สร้าง ภูมิทัศน์ที่ดี เวลาเรา <coughs> มีอะไร เรียกว่าเคร่งเครียดไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรต่างๆนะ การเงินการทองไม่คล่องตัวก็นี่เนี่ย หันมาดูไก่เนี่ย <laughs> ดูเป็ดดูห่านเนี่ย แม่เสียดายเป็ด ไอ้นั้นเชื่องมากหมากัดตายซะแม่ เนี่ยน้ำมัน ลดตอนน้ำท่วมมาเอาดินมาให้เยอะเลยนะ สูงเป็นคืบเลยนะ เนี่ยในสวนได้ดินสูงเป็นคืบตอนนี้มะพร้าว ก็เริ่มออกแล้วล่ะแต่ว่ายัง เดินมันโคลนจม มันเป็นโคลน นะ นี่ธรรมชาติ <coughs> ข้างหน้าบ้านก็เป็นแม่น้ำโขงเป็นเขื่อน เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์ค ท่านสมาชิกนะ ญาติพี่น้องก็ดูๆ ไปแล้วกัน เดี๋ยวไปดูห่านที่ไปยัง จับมันแยกออกมา ไม่งั้นเดี๋ยวแม่มันทิ้งไข่ แมวก็มี เห็นไหม อ้าว แมว มีหมดนะ แมวสองตัว จริงๆ มีสี่ตัว อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วครับท่านสมาชิก ญาติพี่น้อง ดูไปก็สนุก สายตาเป็นอาหารตาไปกัน ไปด้วยกันนะครับ